เป็น แมคคานิคอลซีล ของใหม่เพราะอะไรมาถึงเราก็รีบจัดเพราะเมื่อคลิปก่อนหน้าเกี่ยวกับปั๊มตัวนี้เราได้แยกชิ้นส่วนเขาเอาไว้นะครับวันนี้อะไรมาครบเราก็จับเขาประกอบร่างกันดีกว่าครับเริ่มจากการนำตลับลูกปืนเข้าจุดด้วยไฮดรอลิกแรงสูงนะครับตลับลูกปืนใหม่ oil seal ใหม่ แมคคานิคอลซีลใหม่ไล่เลียงความสำคัญที่ตามกันมาติดๆก็คือการล้างชุดเสื้อเพลาใหม่โดยวิธีใดก็ได้นะครับจะไม่ให้เหลือเศษผงเหล็กอยู่ในแคลงเลยสักเม็ดเดียวนะครับมาก็นำแกนเพลาที่เราประกอบไว้เมื่อกี้นี้นะครับนำใส่ลงเสื้อและประกอบฝาหน้าหลังที่มี oil seal จากนั้นก็นำไปติดตั้งเป็นอันเสร็จจบใช้งานได้อย่างเป็นปกติสุขวันนี้ผมก็เลยอยากจะโฟกัสภาษาไทยที่คำว่าจบคำว่าจบในวิถีของช่างและสายงานของช่างเราจะพยายามทำทุกอย่างให้ครบทุกองค์ประกอบเพื่อให้งานที่เรารับผิดชอบนั้นจบเป็นคำคำเดียวที่ไม่ว่าลูกค้าหรือเราทีมงานน้ำบานอยากจะพบคือคำว่าจบ
มีทั้งนมสดเปล่าชูกาชาไทยชาเขียวโกกาแฟเปลือกโซวีบูเตอร์บีแอปเปิลมะพร้าวมะลิงมมเขียวนมชมพูโยเกิร์ตลูกฮาวายองวุ้นเลมอนพันสับปะรดมะม่วง แล้วก็มีแตงโมแตงโมแตงโมก็มามาใหม่ถูกอกถูกใจเนื้อแดงต้องเป็นเมนูไหนดีครับขอบคุณที่เข้าถึงชิดเนเจอร์เลเยอร์ครับต้องฟอร์ฟูพาวเวอร์ On the rock เดียวร้อยหนึ่งตอบโจทย์มันเป็นอะไรที่ยังหาความรู้สึกไม่ได้ต้องมาด้วยตัวท่านเอง
ครับผมและนี่คือเรื่องราวของปั๊ม Backwash ผมออกเสียงถูกไหมนะที่เราทีมงานน้ำบานนำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัสสวัสดี